สวัสดีครับ ทุกคน พบกับผมวิกรม มาหมุนไวครับ วันนี้จะมาทดสอบรถไฟครับ วันนี้จะมาเอาหมู่บ้านวินเจอร์มาทดสอบด้วยครับ โอเค ไป เดี๋ยว โอเค มึงจะไปไหน วันนี้จะแข่งกับ โอเค ดูทุกคนดู มาช้าอยู่
โอ้ รถตำรวจยักษ์ละ ค่ะ งดงามมากเลยล่ะค่ะ ใช้ได้เลยนี่
โอเค เว้ย เออ โอเค ดี แล้วก็งั้นตาผมครับ โอเค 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เอาหนึ่งไป เอาผิด เอาผิด
สบายมาก
งั้นก็ไป โอเค ก็ช้าอยู่ โอเค มีคนหนึ่งเลย ก็ประกาศที่นี่ เครื่องจอดู แล้วก็ เล่นเกมที่ทุกคนแล้วก็สวัสดีครับ